จริงอะเนาะผมต่อที่ไม่ใช่ผมจริงอะ
เอออันนั้นก็ไม่อันนั้น
อันนั้นทำไม่ได้มันเป็นเส้นไหมอะน้อง
มันก็จะหลุดใช่
ใช่ไหม
ใช่มันก็จะแบบว่า
ไหม
ต่างอ่ะมันก็ต้องเสียเนาะค่าระบบผมอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องบำรุง
ใช่ทำสีต้องต้องมีควบคู่กับการบำรุงค่ะพี่ดาวเอาไดออกเลย
ถ้าสมมติว่าวันนี้เราทำแล้วเราก็ไปแบบไดไปแบบทำม้วนก็คือจบ
ปกติผมผมสวยต้องเสียค่ะต้องเข้าใจแล้วแต่การดูแลมันก็ต้องมาควบคู่กันอืม
จริงอ่ะ จริงบางคนบอกว่า จริงๆต้องบอกว่าทำผมมันก็ต้องเสียมันเป็นปกติ
ใช่มัน มันมันอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ด้วยบางผลิตภัณฑ์ก็แห้งมากแห้งน้อยต่างกันใช่ค่ะ
อืมอืม ใช่ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าพื้นผิวของผมเราอ่ะมันอยู่ระดับไหนความเสียมา
ใช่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  ถ้าแบบแบรนด์ดีๆก็ไม่ไม่เสีย
จริง เอ่อทุกครั้งเวลาเราทำสีผมมันจะแสบ
อืม
มันจะแบบยุบยิบแบบ
อืม
อันนี้อันนี้รู้สึกแบบ ฟูฟ้าแบบ
เย็นเย็นเย็น
สำคัญเลยพี่แมนก็คือโคนเนาะ
ใช่ค่ะ
โคนนี่ต้องหลังสุดถูกไหมคะจะได้เห็นอยู่แล้วว่าแบรนด์นี้เขาก็เอ่อหลายคนโอ้ ตัวแทนจำหน่ายเป็นหมื่นมั้ง เป็นหมื่นท่านเลยอ่ะคือดีเวอร์
เป็น
<laughs> แล้วทุกคนขายดีมากนะคะก็ขออ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ผมพี่กี้เยอะมาก
ใส่ที่ชิ้นเลยครับ ทาทาเองเลยไหมทาทาเองไปเลยนะคะ
แม่ ลองลองลองเฮ้ยตื่นเต้น
เนี่ยใช้สีนี้นะคะ ให้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ